ขอต้อนรับเข้าสู่ ZomComPro สำหรับคลิปนี้จะได้นำเสนอเกี่ยวกับระบบงานขายสินค้า โปรแกรมเน้นการใช้งานที่ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่ว่าได้ข้อมูลที่ครบถ้วน เริ่มเข้าสู่ระบบงานขายสินค้า คลิกที่ระบบงานขายสินค้า คลิกที่ขายสินค้า จากนั้นจะเป็นการเลือกเครื่องที่ทำการขายสินค้า กรณีที่ร้านของเรามีคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องหลายๆจุด การระบุตำแหน่งของตัวเครื่องก็คือเป็นสิ่งสำคัญ จะได้รู้ว่าเครื่องไหนขายได้เท่าไหร่ จุดตรงไหนขายได้เท่าไหร่ของแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ ในส่วนของเครื่องตรงนี้สามารถแก้ไขได้ในส่วนของข้อมูลหลัก ซึ่งจะสามารถเพิ่มแก้ไขต่างๆ ในหัวข้อต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับเงินทอน เงินทอนก็คือเงินที่อยู่ในลิ้นชักเก็บเงินของเราแต่ละวันนั่นเอง จะได้รู้ว่าเมื่อรวมยอดขายทั้งหมดกับเงินทอน แต่ละวันเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ ในส่วนของการเลือกเครื่องทำการขายตรงนี้มีส่วนสำคัญ กรณีที่แคชเชียร์หรือพนักงานเก็บเงิน มีการถกเถียงกับลูกค้าว่าลูกค้าบอกว่าให้มาแบงค์พัน แคชเชียร์บอกว่ารับมาห้าร้อยแล้วเราจะหาข้อยุติลงยังไง ตรงนี้ก็คือคำตอบ นั่นก็คือทำการสรุปยอดขายของเครื่อง พี ซี ศูนย์หนึ่ง หากบิลยกเลิกการขายก็คือบิลที่ไม่ได้รับเงินจริงๆ แล้วก็ทำการสรุปยอดรายวันของ พี ซี ศูนย์หนึ่ง เราก็จะได้ยอดเงินตามเอกสารที่มีการขายของวันนั้น เอามาลบกับ จำนวนเงินที่อยู่ในลิ้นชักเก็บเงิน หรือว่าเงินที่รับมาจริงๆ แล้วก็หักด้วยเงินทอนออกไป ผลต่างตรงนั้นเราก็จะรู้ว่าใครเป็นคนพูดถูกต้อง ตรงนี้ก็จะเป็นข้อสรุปข้อยุติของการโต้เถียงระหว่างพนักงานกับลูกค้าได้ ถ้าเกิดว่าต้องการแก้ไขเงินทอนเพียงแค่ระบุ ตัวเลขลงไปแล้วก็อัปเดตเงินทอน อัปเดตเงินทอนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นแคชเชียร์หรือว่าจุดขายจุดที่หนึ่งหรือว่า พี ซี ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีเงินทอนอยู่ใน ลิ้นชักเก็บเงินอยู่ ห้าพัน บาท เมื่อเรียบร้อยแล้วก็คลิกเลือก ก็จะเข้าสู่หน้าต่างของการขายสินค้า เมื่อเข้ามาที่หน้าต่างงานขายสินค้าก็ยิงอย่างเดียวเลยครับ ตรงนี้สามารถใช้คีย์หลักหรือว่าช็อต short key หรือว่าคีย์ลัดในการทำงานต่างๆบนคีย์บอร์ดได้ กรณีที่ต้องการยิงสินค้ามากกว่าหนึ่งชิ้นให้กดปุ่ม เอฟ แปด นะครับ กดปุ่ม เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะไปอยู่ณจำนวนสินค้าที่ต้องการจะขาย สมมติว่าลูกค้าต้องการรหัสสินค้านี้ สิบ ชิ้น ก็ใส่เลข สิบ กด Enter แล้วก็ยิงขาย เห็นไหมครับ ยอดจำนวนก็จะออกมาเป็น สิบ กด เอฟ แปด เพื่อระบุจำนวนลูกค้าซื้อสินค้า ห้า ชิ้น กด Enter แล้วก็ยิงที่ตัวสินค้า กด เอฟ แปด ลูกค้าซื้อสินค้าจำนวน ยี่สิบ ชิ้นกด Enter ก็ยิงสินค้าที่ต้องการขาย เมื่อสินค้าได้ถูกสแกนไว้หมดแล้ว กดปุ่ม เอฟ เก้า เพื่อคิดเงินลูกค้า โปรแกรมก็จะมาโฟกัสตรงตำแหน่งรับเงิน ก็ใส่ยอดเงินที่ลูกค้าจ่ายเข้ามา ยอดเงินรวมสินค้าก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสาม บาท รับเงินลูกค้ามา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เงินทอน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท เมื่อตรวจเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้วกด Enter บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วต้องการพิมพ์ใบเสร็จหรือไม่ กด Enter อีกครั้งก็จะเป็นการพิมพ์ใบเสร็จของลูกค้าออกมานะครับ เป็นตัวอย่างการขายสินค้าในระบบที่ง่ายๆ แต่ว่าได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ทีนี้กรณีที่ลูกค้าต้องการให้ออกบิลใบเสร็จรับเงิน แต่ว่าต้องการให้ระบุชื่อที่อยู่ลูกค้าด้วยสามารถทำได้ไหม โปรแกรมสามารถทำได้ ตำแหน่งตรงรหัสลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการให้ออกใบเสร็จในและเป็นชื่อลูกค้าด้วย แล้วก็ทำการกดที่แว่นขยาย กรณีที่ลูกค้าเคยมาซื้อของในร้านก็สามารถค้นหาได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ทำการเพิ่มลูกค้าเข้าไปในระบบได้นะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปลูกค้านะครับ ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนกดบันทึก ก็จะได้ลูกค้าเข้าสู่ในระบบโปรแกรมนะครับ จากนั้นก็เลือกรายชื่อลูกค้า ตรงรหัส ลูกค้าก็จะดึงข้อมูลที่ต้องการมาก็จะมีชื่อให้เห็นว่าลูกค้าชื่ออะไร จากนั้นก็ทำการยิงสินค้าขายปกติครับ หนึ่งชิ้นลูกค้าซื้อของ ห้า ชิ้นกด เอฟ แปด ใส่เลขห้า กด Enter ยิงสินค้า ลูกค้าซื้อของ ยี่สิบ ชิ้น กด Enter ยิงสินค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อสินค้าชิ้นเดียวก็ยิงอย่างเดียวครับ ครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เมื่อยิงสินค้าหรือว่าสแกนสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดรับเงินลูกค้าก็คือ เอฟ เก้า ครับ ก็จะมาโฟกัสอยู่ตรงตำแหน่งรับเงิน รับเงินลูกค้ามา เก้าพัน ยอดเงินสินค้าทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท รับเงินลูกค้ามา เก้าพัน บาท เงินทอนลูกค้า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วกด Enter บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วต้องการพิมพ์ใบเสร็จหรือไม่ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการก็ no แต่ว่าถ้าต้องการพิมพ์ใบเสร็จก็กด Enter อีกครั้งหนึ่ง เป็นการปริ้นใบเสร็จออกมา มีชื่อของลูกค้าที่อยู่ของลูกค้าเรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการขายสินค้า ในหัวข้อต่อไปจะได้นำเสนอเกี่ยวกับการออกใบกำกับภาษี เมื่อลูกค้ามาซื้อสินค้าแล้วต้องการใบกำกับภาษีจะทำอย่างไร ติดตามคลิปต่อไปครับ